ครับ
อ่ะณนนท์วันนี้เป็นไงบ้างคะเตรียมมาพบกับแฟนๆแล้ว
เออ
ครับก็เออเป็นเป็นแรกครับหลังจากหลังจากคอนเสิร์ตครับก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงเลยครับใช่
เออ เออ
ใช่ครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับ
เตรียมเปียก เตรียมเปียก
พร้อมเปียกยังคะ
ครับ
พร้อมเปียกยังลูก
พร้อมเปียกครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวหาชุดเปียกอ่ะ อันนี้อันนี้ชุดสัมสื่อโดยเฉพาะเลยนะ
<laughs> เอ
เออ
เออ
ใช่ไหม
อ
เดี๋ยวถอดเสื้อนอกก็พร้อมแล้วมา
อะไรนะ
เดี๋ยวถอดเสื้อนอกก็พร้อมแล้วมา
เอ่อผู้จัดการแม่ปูมา ครับผม
ปกติในสงกรานต์ของเราเราแบบ enjoy ทุกปีไหมคะณนนท์
เอ่อนอนฉับทุกปีอะ
<laughs> แต่ปีนี้ถือว่าได้ทำงาน
ใช่ว้าย ครับผมครับปกติปกติก็เอ่อเรียกว่าอะไรอยู่อยู่บ้านเลยเพราะว่าแบบทั้งปีเราก็ทำงานมาทั้งปีแล้วแล้วเนาะแล้วก็แบบว่าช่วงสงกรานต์ก็จะเป็นช่วงที่แบบเหมือนหยุดหยุดยาวประมาณหนึ่งสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติมันไม่มีงานออกไปไหนเราก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลย
อืมแต่ปีนี้ถือว่าได้พบปะแฟนๆถี่ขึ้นป่ะคะ
ใช่ ใช่ครับก็ก็ก็ได้พบปะเยอะขึ้นครับ
อืมอย่างวันนี้มีโชว์อะไรให้กับทางแฟนๆบ้างคะในงานนี้
ก็มีโชว์ครับมีโชว์ครับ โชว์เลยครับ
มีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เตรียมเซอร์ไพรส์ไหม
เอ่อ ไม่ไม่เชิงว่าเซอร์ไพรส์แต่ก็เป็นเรียกว่าเออเป็น setlist ใหม่อะไรเงี้ยหลังจากที่เราหลังจากที่เราเล่นคอนเสิร์ตมาเราก็เอา setlist บางอย่างมาหยิบมาใช้ด้วยอะไรเงี้ยเวลาแบบเราไปเล่นตาม fest ตามงานต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อืมแฟนๆคาดหวังกับท่าเต้นของณนนท์วันนี้มาก
เต้นอะไรครับผมเต้นไม่เป็นนะ
เออจะต้องมี
ผมเต้นไม่เป็นนะครับ
<laughs> ต้องมีท่าเต้นพิเศษสำหรับงานนี้ไหมคะ
เออเราเต้นไม่เป็นครับเราให้แบบว่าวงที่เขาถนัดดีกว่าไอ้อย่างโฟอีฟก็มีแบมก็มีให้วงที่เขาถนัดเต้นเต้นไปดีกว่าครับ
แต่แต่สงกรานต์ก็ต้องแบบโจ๊ะโจ๊ะนิดหน่อยหรือเปล่า
อ๋อ
อะไรนะ
สงกรานต์ต้องโจ๊ะโจ๊ะนิดนึงไหม
เราเรามาตรงขาล็อกอยู่แล้วครับเราอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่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 
ปล่อยไปตาม feel เนาะ
ปล่อยตาม feel ครับปล่อยตาม feel joy ๆครับ
วันนี้เป็นวันแรกเลยยังมีอีกหลายวันเลยณนนท์ฝากหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ FWD นะครับ Music Live Fest นะครับครั้งที่สามนะครับ Time to Play สงกรานต์นะครับผมก็ยังมีเดี๋ยวน้องๆ
ไม่จริงเหรอ
LYKN มาด้วย น้องๆ LYKN มาวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
อ่า
ถ้าใครเป็นแฟนน้องๆ LYKN ก็ตามมาดูกันได้
อืมณนนท์เห็นว่าจะมี world tour คอนเสิร์ตของณนนท์ใช่ไหม
ครับเป็น Asia Tour ครับ
เออมันจะเป็นเริ่มต้นเมื่อไหร่ครับคุณ
เราก็จะมีไปหลายเมืองครับจะมีไปหลายเมืองเพราะว่าเราเราก็เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเอา
อืม
เออเรามีแฟนๆที่ไหน เราก็อยากจะเอาโชว์เซตเนี้ยเซตที่เราเล่นในคอนเสิร์ตเต็มๆเนี่ยไปเล่นที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบว่าอ่ะเริ่มที่แรกก็จะเป็นที่กุ้ยหยางครับผมใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเท่าที่ประกาศไปแล้วก็จะมีเอ่อมีเอ่อโฮจิมินห์มีโตเกียวอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี
อืม
มี ฮ่องกงอะไรประมาณนี้ครับ
เยอะเหมือนกันนะคุณ
หลายที่ครับหลายที่
พร้อมขนาดไหนครับความพร้อมของณนนท์
พร้อมครับเราพร้อมเต็มที่ครับเพราะว่าเรามีทีมงานคุณภาพทั้งนั้นเลยครับ
เอออย่างโชว์ในแต่ละเมืองของณนนท์เองณนนท์ต้องทำการบ้านขนาดไหนกว่าจะกว่าจะไปแต่ละที่
ใช่ ก็เราเราพยายามจะทำให้เรียกว่าอะไรเดียเข้าถึงเขาได้ง่ายที่สุดแหละถึงแม้ว่าเราจะมีเอ่อกำแพงเรื่องภาษาเรื่องอะไรหลายๆอย่างเราก็พยายามอาจเราจะอาจจะมีแบบหยิบเล่นเพลงในที่ที่เราจะไปมาเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่ที่ที่เราจะไปด้วย
อืม อืม อืมในเรื่องของภาษาณนนท์เองก็ศึกษาในทุกๆครั้งที่จะไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็พยายามพยายามเท่าที่จะแบบอ่ะอย่างน้อยเราก็เราเราจำไม่ได้เราพูดไม่ได้เราก็เขียนจดไว้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบแค่แบบ
อืม
เอ่อโอเคเราเราเราเอ่อเรามาเจอกันเราได้ใกล้ชิดกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ซ้อมเพลงภาษาญี่ปุ่นไปบ้างเล็กน้อยไหมอ่ะ
อืม
ก็มีมีบ้างครับมีมีมีในหลาย ๆ ที่ตอนนี้เราก็ทำการบ้านกันอยู่กับทีมว่าแบบว่าเออในแต่ละที่เราจะหาเพลงไหนมาเล่นให้แบบว่าให้เขารู้สึกว่าเออเป็น exclusive สำหรับที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอยากจะทำเพลงสักเพลงที่มันสามารถแบบว่ามีหลากหลายภาษาอยู่ในหนึ่งเพลงไหมครับ
อ๋อเออมีเพลงที่เขียนให้แฟนคลับครับตอนตอนเล่นตอนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็อาจจะ
อืม
เราก็คุยกันแล้วว่าอาจจะแบบว่าสมมติเราไปที่ไหนเราอาจจะมีการแปลเป็นเวอร์ชันนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เล่นแบบ exclusive ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เพลงธีมเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพลงตีมเพลงตีม
เออ <laughs> ไอ
ไหนๆเราก็เขียนมาแล้วเราไม่ได้เขียนเพลงนานใช่
อย่างธีมใน World Tour ของณนนท์ของปีนี้มันจะเป็นธีมอะไรคอนเซ็ปต์ไหนนะ
ครับ มันก็เป็นคอนเซ็ปต์ Born to Be เนี่ยแหละครับเป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันกับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่ของเราเลยอะไรเงี้ยก็จะเหมือนกับเรายกคอนเซ็ปต์เนี้ยไปในทุกที่อะไรเงี้ยครับให้แบบว่าใครที่ไม่ได้มีโอกาสมาที่ที่กรุงเทพก็ได้เราก็จะไปหาท่านเองครับ
อืมตั้งไว้ทั้งหมดกี่กี่ที่ออนในในปีนี้นะนนท์
เราก็อยากไปให้ได้มากที่สุดครับแต่มันก็มีปัจจัยอะไรหลาย
เออ
ๆ อย่างอย่างอื่นมากมายเต็มไปหมดครับใช่เรื่องงานของเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำงานอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยเรื่องคิวเรื่องการ
อืม
match กับ venue หลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยไม่มีปัจจัยแบบแวดล้อมเยอะ
ถ้า ถ้ามากสุดมันอัดอัดได้กี่
เว้ยผมอัดได้อยู่แล้วผมผมไปทุกอาทิตย์ได้เลยผมบินทุกอาทิตย์ได้เลยผมบินเป็นนกได้เลยใช่
โอ้ยจริงเหรอคุณ เออพร้อมพร้อมจะบินเป็นนกเหรอคุณ
ใช่ครับ ใช่ผมบินได้อยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปต่างประเทศอีกแล้วใช่
เรื่องช่วงนี้บินถี่เหรอครับคุณ
บินเยอะประมาณหนึ่งครับแบบบินถี่ประมาณหนึ่งใช่ก็แบบว่าก็มีหลาย
อืม
ๆ งานหลาย ๆ part หลาย ๆ ส่วนให้เราได้แบบว่าเออได้มีโอกาสไปไปในทำงานที่ที่หลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
การไปคอนเสิร์ตมันเป็น energy ของเรา
อะไรนะครับ
มันเป็น energy ของเรายังไงบ้างในการไปคอนเสิร์ต
มันมันเป็นการแลกเปลี่ยน energy ครับมันเป็นการแลกเปลี่ยน energy ระหว่างระหว่างเราที่เป็นคนทำโชว์กับคนดูที่แบบว่าเป็นแฟนๆในแต่ละแต่ละเมืองแต่ละที่ที่เราไปเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาก็อยากบางคนก็อยากเจอเรามากๆแต่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสบินมาที่กรุงเทพเพื่อดูเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็มันเหมือนเราก็ไปหาเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
อืมอย่างเวลาไปในแต่ละเมืองผลตอบรับเลยว่าว่าแฟนๆก็ให้การต้อนรับอย่างดี
ให้การต้อนรับอย่างดีทุกทุกเมืองทุกเมืองอบอุ่นหมด
เออ เออในตอนนั้นตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยคนหนึ่งไหมคุณ
เอ่ออยู่ที่ว่าเราตีความว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างไร
เออ
อย่างของณนนท์ล่ะอย่างของณนนท์
ครับ
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์อะไรดี
อะไรนะครับ มันก็คือมันก็คือเออเออเรียกว่าอะไรเดียก็ตามชื่อเลยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรแหละเออในแง่เรื่องเพลงเรื่องซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบอาจจะไม่ได้เป็นการเป็นการมันเป็นการแบบบ่งบอกถึงถึงความเป็นไทยเล็กๆบางอย่าง หรือว่าอะไรที่มันแบบทำให้สื่อสารกับคนโดยสากลได้อะไรอย่างเงี้ยเราเราซอฟต์พาวเวอร์จะเป็นประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจไหมที่แบบเวลาไปในแต่แต่ละเมืองแบบว่าแฟนๆสามารถร้องเพลงไทยตาม
อุ้ยดีใจครับดีใจมากๆเลยเคยมีรอบนึงอ่ะผมไม่ได้ไปเองนะแต่แต่เอ่อแต่มีคนในค่ายไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเฟิร์สข้าวตังไปไปที่บราซิลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร้องกันได้หมดแล้วร้องชัดกันมากเลยผมดีใจมากๆเลยครับ
เออ
ซ้อมมาเหมือนซ้อมมาเพื่อ
ใช่ใช่ใช่เหมือนซ้อมมาเพื่อเจอเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามี feel แบบอยากเซอร์ไพรส์แบบแต่งชุดทงชุดไทยอะไรขึ้นเวทีต่างประเทศบ้างไหม
เออ
อ๋ออันนั้นนะครับซอฟต์พาวเวอร์เลย
เออ ไม่ฝุ่น
อะไรอันนี้เดี๋ยวลองยื่นเรื่องเข้าเข้าเอ่อที่ประชุมดูครับ
เอออย่างศิลปินท่านอื่นเวลาแบบเขาไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีกิมมิคในการโชว์เพื่อที่จะแบบให้บ่งบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยนะนอกจากชุดไทยอะไรต่างๆแล้วตัวนั้นนมีไอเดียอะไรอะไร
ครับ อ่า ครับ ผมเนี่ยแหละครับคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
<laughs> ในการพูดว่าสวัสดีอย่างนี้เหรอ
ครับถ้าผมก็คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอย่างอย่างคอนเสิร์ต Born to Be หลายๆอย่างคนดูโชว์อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันเบียวตรงไหนมันเบียวตรงผมนี่แหละฮะใช่
เออ
แน่นอนครับเราเป็นของไทย
โอ้โห
เราเป็นเราเป็น Made in Thailand อยู่แล้วครับ
เรื่องเป็นอะไรเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นอกจาก part ดนตรีก็เหมือนณนนท์จะเตรียมเล่นซีรีส์เรื่องใหม่แล้วด้วยใช่ไหม
ครับก็มีครับก็มีเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอประกาศวันที่ยี่สิบสามผมพูดเลยมากไม่ได้ครับ
พูดเลยว่าไม่ได้
พูดเลยมากไม่ได้แต่แต่เป็นซีรีส์
แล้วเรา
ไหมอะเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์สุดๆครับแน่นอน
เออแล้วเรากลัวมันจะมีอ่าในการทัวร์คอนเสิร์ตของเรากลัวมันจะมีงานต่างประเทศงานอินเตอร์กลัวมันจะมีผลกระทบในการรับงานในไทยของเราบ้าง
จริง ๆ ก็เราก็พยายามที่จะ เกลี่ยให้ได้มากที่สุดแหละครับเราพยในเมื่อเราจัดอ่ะเราจัดจัดตารางงานเองได้อะไรเงี้ยเราก็จะวางว่าเออ
อืม
ถ้าเราจะรับงานสักงานหนึ่ง period ไหนช่วงไหนเราทำอะไรได้บ้างเราอะไรเดี๋ยวอย่างช่วงเนี้ยผมก็เริ่มกลับมาทำอัลบั้มแล้วเดี๋ยวมันก็มีแบบช่วงที่มันต้องโอเคมีช่วงเอ่อ Asia tour ช่วงที่ต้องถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยบางอย่างก็ต้องแบบอาจจะต้องปิดภายในเดือนนี้อะไรอย่างนี้ก่อน
แต่เรามั่นใจว่าสามารถ manage ได้ทั้งงานไทยและต่าง
ตอนนี้เท่าที่ดูเท่าที่ดูในตารางสามารถ manage ได้อยู่ครับสามารถ
อ่า
manage ได้อยู่
ห่วงอะไรไหมสุขภาพอะไรแบบนี้ห่วงบ้างไหมคะ
ยังไหวอยู่
สุขภาพดีขึ้นเยอะครับ ได้นอนเต็มอิ่ม
อ่า
สงกรานต์สงกรานต์ได้นอนเต็มนอนฉ่ำสุดๆเลยใช่
ไม่เหมือนช่วงนี้เรารักษาสุขภาพด้วยการกินคลีนด้วยใช่ไหมคะ
เออครับก็มีเริ่มเริ่มแบบเริ่มออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือคือตั้งแต่ช่วงก่อนคอนเสิร์ตเราก็เออเราก็ต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหรือแบบ
มันมีจุดเปลี่ยนยังไงอะ
หลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ กิจกรรมที่ทำให้เพิ่มแบบ stamina เราให้เราแบบสามารถโฮคอนเสิร์ตระยะเวลาสามชั่วโมง
อ่า
ได้ได้อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แล้วพอมันติดมาก็ติดมาเลยก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็เลยแบบออกกำลังกายเรื่อย
จะไม่ถึงการสร้างกล้ามเนื้อการฟิตหุ่นโชว์อะไรอย่างนี้ไหม
ๆเราก็มีเรื่อยๆครับเรามีเรื่อยๆแล้วก็ถ้าถ้ามีก็มีครับ
เออ
ถ้ามีก็มีแต่เราก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรใช่ค่อย
พอจากเป็นสายบุฟเฟ่ต์มาเป็นสายคลีนมันทรมานไหมคะ
ๆไม่ทรมานครับอาหารคลีนอร่อยเหมือนกันอาหารคลีนอร่อยอาหารคลีนอร่อย
ดูฝืนๆนะเราอ่ะ
เฮ้ยอร่อยจริงๆมันอร่อยจริงๆเราก็เลือกที่มันอร่อยสิ
เมนูอะไรดีเมนูอะไรเผื่อใครตามหน่อย
เออ
เฮ้ยล่าสุดนี้เลยมีอะไรนะมีเอ่อ กุ้งผัดผงกะหรี่ครับใช่แต่น้ำมันมันน้อยมันแต่ว่าก็ทำตามวิธีการกินแล้วอร่อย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 ครับ
เราได้ใช้แบบเป็นเทคนิคแบบว่าเหมือนคนแชร์กันเยอะแบบดมแต่ไม่กินอย่างนี้มีไหม
อะไรนะครับ
ดมจะไม่กิน
ดม
คือผมมีคติว่าถ้าสมมติว่าไหนๆจะกินแล้วอ่ะ
กินเลย
เราเราต้องกินในสิ่งที่เราชอบที่สุด
อ่า
สมมติว่าเราชอบโดนัทร้านนี้ ไหนๆเราจะกินโดนัทเราห้ามกินร้านอื่นเราจะกินร้านนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเคล็ดลับเคล็ดลับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ได้ข่าวว่ามีไปฟิตหุ่นด้วยเตรียมเข้าฟิตเนส
ก็มีก็มีเตรียมเตรียมเข้าเตรียมเข้าฟิตเนส
อันนี้มันถึงเป้าหมายในการทำงาน
อ๋อเราอ่ะเราพูดตรงนี้แล้วนะครับเตรียมรับซีรีส์ครับใช่
อ่า
ครับเตรียมรับซีรีส์ครับ
กับ
ที่เราบอกว่าเราเตรียมจะทวงคืนบัลลังก์
ครับ
คุณบอกว่าคุณจะกลับมาทวงบัลลังก์คุณคืนให อะไรขนาดไหน
เนี่ยแล้วพอข่าวออกไปก็ดูว่าเอ้ยผมเป็นคนยอตัวเองเลย อันนี้คือผมเคลียร์สำหรับใครที่เออไม่ได้เป็นแฟนคลับผมแล้วผ่านเข้ามานะ อันนี้ผมคุยเล่นกับแฟนคลับเฉยๆนะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แฮชแท็กณนนท์เหนียวเล็กเหนียวเล็กเป็นไงบ้างคะภาคศึกษา
ครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับ แต่เออวันหลังแฮชแท็กประมาณนี้ไม่ต้องก็ได้
ยังไงคำว่าเหนียวเล็กเออเหนียวเล็กมัน
ไม่อย่างอื่นก็ได้ฮะ
trigger สำหรับเราเหรอ
เออคือเรารู้ว่าเออหน้าตาเรามันก็เข้าข่ายเออเข้าข่าย
น่ารัก
เออเออเข้าข่ายเออนั่นแหละ เข้าข่ายอยู่แต่มันก็เอ้ยมันก็มันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ย มันอาจจะไม่ใช่ตัวเราสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเราต้องยังไงดีคะ
อะไรนะครับ
เราต้องยังไงดี
ผมเป็นคนเท่ครับ ผมเป็นคนดิบครับผมเป็นคนเถื่อนครับนะ
ถ้าขอสักหนึ่งแฮชแท็ก
ครับ
สำหรับคนเท่
แน่นอนคนเท่เท่านั้นครับ ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับครับผมครับครับครับ